สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพบพ่อกันคือเขาพี่น้องมคนนี้พบทรงน้องสาวลาสบายดีบ้าลูกสุขุมสุขคนมานี่ชิพาน้องดำไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าอยากก๋วยเตี๋ยวเฮาก็เลยจัดให้เนาะแต่ว่าเฮาสิไปร้านใหม่อยากสิมีก๋วยเตี๋ยวดูกระจับถ้ามีก๋วยจับค่ะคือว่าให้น้องดำกินก๋วยจับไปเลยลองใหม่เด้๋เพิ่นเคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยว บอเคยกินกล้วยจับเออน้องดั้มอยากกล้วยจับเอออยากกล้วยเตีเ๋ยวแต่ว่าเขาสิไปลองอ่านใหม่เพิ่นเปิดมาใหม่ๆพี่น้องก็สีหูกันอยู่ดอกเนาะลางคนดอกว่าไห่เบาไก่อ่านเบาไก่จตกแต่ว่าจักสิมีกล้วยเตี้ยวหรือบนะ่เนาะแต่ว่าทำบ่มีกล้วยเตกินก้วยจับกล้วยจับกัได้กันได้บอบอเวลกัได้เพิ่นน่ะอยากกล้วยเตี้ยวแต่ สิให้ลองกินก๋วยจับนะนะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวตลอดเป็นชีพเป็นเศร้าเธอเนละลองกินก๋วยจับเบิง่งจังหวะสิติดใจมาจากเนาะไปค่ะกสิมาเจอเรื่อยๆแล้คันติดใจนเนาะไปพี่น้องไปเจอกันอยู่หลานค่ะเขาเจ้าเลยเลเลไปพี่น้องมาลองดูว่าสีแซมเลือกก๋วยจับ มีมีก็กินแลกเวเที๋ยวเอาสิลองเปิ้งกล้วยจับเนาะแซ่บแซ่บกะไปขี่รถกข้ามาซื้อซื้อเลยเลย แล้วเข็นเต็นน่ะเาบบอาได้เข็นเต็นนาเจ้าบอสมือประจับนี่บอบอมานแถวฮะหอดึงเลยพิดะกุลลานแรกเมื่พี่น้องเอ้ลานน้องดำนะเออลานลานเบาไก่นะเมื่ก็เลยมาลานประจัมนองดำเนาะลานนี้น้องดำว่าเสบลานที่สองลานแรกพิดหวัง น้ำตาหน่องดำกำลังสิไหลเ <c oughs> <c oughs> มียนบอกดอา <c oughs> อ้าวบ่าเมียนบอกอ,อันนี้มาลานช่องนี่มีคนว่นาเอาว่าสีลองไปลานแล้วบางปฏิเมื่อแต่ว่าบโบเบนก๋วยเตี๋ยวหรอเราก๋วยจับแต่หน่องดำเพิ่นมาขก๋วยเตี๋ยวเนะ <c oughs> าะาก๋วยจับแต่ว่าเออขับปี๊ดเจ้ากินยังอันนี้หวานเย็นหมาเย็นามาชิมดู ชุดท้ายก็ได้กินพี่เนาะเขาก็มีกำลังเจ็ดไห้เพื่อนอยากเขาก็เลยจัดไห้เนาะตอนนี้กินของหวานไปก่อนผู้ไปนั่งทั้งผู้นำโอ้ถ้าบเหมือนจะหิวสาแท้เนี่ยหิวนะจ้าห้องบนจะหิว thả bưng Quay tiêu đầm nó Chỉ kín mượt bò, kín hả kín hay mượt đấy ăn kín bò mượt này hoài Đụp rồi Chẳng ăn gì chứ bà Chẳng ăn rồi Đây mà đây น้ำดำป้าถวยบักไงชงเสียบบอกผิดวังชูถ่ายกันเนาะตอนแรกคือว่าเชได้กินข้าวเปียกชูถ่ายกันได้กินแนี่ยฝนมากคือเก่าคือก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งบะดำก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บเจ้าอย่าเอาขวดมาบังขวดที่ขวดนี้ก็ไ่ได้กินโอ้ย เนี่ยเบิ่งพี่น้องเลยเพิ่นว่าอย่าขนาดมาสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่กินเท่าไรก็บ่เบื่ออะไรอีกแล้วก็ข้าวผัดเนี่ยใช่ป่าทามเดี๋ยวเบื่อแล้วป่าทามว่ากินอยู่ข้าวผัดดำบ่บ่เขาเบื่อแล้ว่าันเจะบริวารบ่คอยเบื่อเองคอยบ่จ้ะใส่เม็โลด thế đấy ha chim mồi với <laughs> cả <laughs> chim <laughs> sam luôn đấy เส้นเล็กอีกเด้อมีลูกชิ้นมีเนื้อพี่น้องเลยเนื้อหมูลบลาเมีนปลาหมึกนี่หีืปลาหมึกเออมีปลาหมึกอต่อนหนึ่งสองเออกว๋วยเตี๋ยวทะเลที่ชะดำมีหมูมีปลาหมึกมีลูกชิ้นโอ้แซ่บเป็น,นนะบริษัทบริษัทบริษบริการหมักพีกีกาดกีโดดะดำทำกากันเป็นอย่างมีมีผักพร้อมพี่น้องเลย พริกนะครับผักหอมแล้วก็กะปิขาดบ่ได้ะไรสำหรับคนมากกะสิพีน้องดาก็กินอยู่กัปปินะกัปปิกับเมนไม่ไม่ประจังครับเออสดๆสดๆโผล่นะว่าสิกินเมื่หรือบ่เมนาะต้องกินให้หมดแล้วเฮ้ยมาดูขั้นกินเออมาเบิ่งกันพี่น้องว่าน้องดาสิกินหมดหรือบ่หมดคั้นบ่หมดละจ่ายเอง ขันเมินแล้วเาใจโอเคป่าวเอากรบเปมีเงินใจแล้วออาวเลยมีเงินนะใจบามีเงินก็กินให้เมินเอาจังสิได้ใจให้สร้างเอโอ้ยตัวได้ใจเองเงินเงินบ่ออกนั่งดิ เอาข้าวบ่เติงโตพูดไปกินโตะนะก็ได้สันโตนี่แหละอ่าจัดไปสันจิมๆกันหน้าตามันเออหน้าตานด่งๆอร่อยอร่อยขนาดาะาวะโอ้ปุ้งเธอเดียวนี่แซ่บสลววะโอ,อ้ปุ้งปิ้นเว้ยปุ้งเธอเดียวแซ่บเลยวะสัน จัดไปให้เหมือนนะคุณดำนี่มือเอา้าไม่าใช่ห้ามวอยากพี่น้องเลยเฮานะบอกคอยกินบันไดเตีียวนี่มาซีชมสมมาซีจมสมก็เต้าปลาทื่อบางนาอามาทำ giốt khắp nhạy nhạy đúa, <laughs> nó hòn, nó bò, cứ phê thế mà hả xe một cho đi, Có ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นช่างน้อยเครเผ็ดเจ้าชายลายบอกหมกผีคือเดียวฮาบ่าเห็นมีหมกพริก<ะ>กินเผ็ดบ่ได้พี่น้องไอ้น้องดำเดียวหาบ่าเห็นหมกพริกช่ำข้าวเผ็ดคันนี้เจ้าบ่ต้องใส่หมกพริกดอกค่อยว่าดีหนำนี่กินกินเผื่อกับหนังบ่ได้ไดเป็นยังเผ็ดอ่าอยากกินจ้ะ กินเป็นแตาถุยเนาะับเนาะมาแล้วคือประตูวนน่นะมากินนะเป็นแตาถุยกัยนะครับิงเป็ดอุดรเนี่ยนะว่าวาพี่น้องว่าวา ชาตายก็ต้องกินน้ำฟันน้ำกินกับน้ำเพล็ดฉันก็เพล็ดแท้ใส่เพริกหน่อยเดียวะนะโอ้ยบะมีหอมหักพริกนะนี่น้องเลยเดี๋ยวห้าหมักพริกหอมบะมีฟันน้ำเพล็ดเคยก,กันยะ้อมเจ้าแล้วคัน,น,นาดน,น,นี้เจ้าหน่อยให้ได้จ่ายเงินตายแล้วเขาเออเจ้ากินบ่นเมือเจ้าก็ได้จ่ายเงินเลย มื่อนี้อากาศใครแต่มันยังห่อนเลยนะรำเนาะบ่ค่อยนาวบันไดมันเด็กใครมันล้มเย็นไ้ยังมันยังเย็น,นมันก็ล้มอยู่แต่มันบ่ค่อยแห้งแล้วมันฉีเริ่มห่อนได้แล้วเมือ่อวานนี่นาวนี่รอกับมือซึน,นี่มื่อนี้ใกล้ๆนี่ กินให้หมดเดี๋ยวุณดำยังไ,ได้กระเบิดนะเมื่อนี้ชิคกินข่าวอยู่นี่นอิ่มบอลรอวันอะไร กินดีๆกินดีๆเศบแห้งบอแสบแห้งไม่รู้ว่าจะกินเบิดไหมกินเบิดกระห้องอาไปจะาชายจ้ย <c oughs> จกว่านนี่ไอ้กินเบิดแล้วปานาคุยะป้านาข้าอยากไปเตี้ยวอาจารย์ ไป้านเรกว่ากก๋วยจั๊บผัดบะยากแต่ว่ามันเหมืดพอดีเนาะลานเล็มาลานช่องนี่หอยลานฝนมากส่วนไปกินร้านอื่นกับป๊าได้ยังมากินแต่ลานนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ได้กิน,อนนะโอ้สีตอนพุน่นะได้กินชมใจเลยหวาน,นี่ Cưng lấy dằm Nhằm vào khương nhiều à... Cái gì cưng Thì... Thì làm chi là Thì là nhằm Nhưng nó mà làm lấy xịn Toàn gìn mưa กัะปิ้ไพา,พากินกับปิกินกินกัผมีไครบอกงั้ถฮัลโหลฮาวิชั่ตอนที่หนึ่งนะตอนที่หนึ่งนะมูแล้เใครบ้างมากินเขาเขามาว่ากะปิหอมหรือเมนม็นนี่คือกินเม็นเตช không luôn nhưng một giây là anh chào hết liệt ไปอยากก็ต้องกินให้เมอดชมอยากไปหา,าพันพอกินเบิร์ดบันโอ้ยพระเยีตตัวหาพันไปหน่อย ตาเบิงน้องดำสิกินเมิดบอเมิดน้พี่น้องเนาะมาลุ่นนำกันตาเบิงว่าคนสกินเมิดหรือบอจ้องสายสิบ่เมิดพี่น้องเลยเบิงคักเลยได้ยินว่าสีหอเมื่อหละขอบใจสกูสีค้นที่เข้ามาเบิงนาองพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองน้องสาราลายๆด้อพี่น้องเด้ออย่ามาผลาคลิปใหม่ๆเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี Nope. <laughs>